อยู่ๆนะคะเราก็มาเจอคาเฟ่ข้างๆที่พักของเรา
เอาแล้ว นี่มึงไปยืนร่มๆเลย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ยตัวนี้มันน่ารัก
ให้ทีละนิดทีละนิด
พี่เขาจะบอกให้วิธี
Lady Jackie ค่ะ
ไออย่างกับมึงปกติเนาะ
อยู่เพื่อสวนโลกอะ
พัดพักฟิวพัดพักเพื่อน
A few moments later.
พี่เสกจานเธออยู่ไหน
อันนี้คือทำไมมันด่าข้าวก่อน
ไม่รู้อ่ะ
เรายังกินไม่ถึงสิบนาทีเลยนะทำไงดีคะ
ไม่รู้
ปิด อี พี นี้ไปเลยไหม ฝรั่งกินส้มตำพอเนาะ
อ่ะโอเค
ไหน
นี่ไงเห็นยัง
โอ้ยนี่ออกไปก่อนนี่ไม่ได้นอนกันไหนอ่ะ
ไปไป ไปหาสมชายข้างนอก
ไปปอสติชา
อีกนิดนึง
มันอย่าบินขึ้นข้างบนสิ
เหนื่อยอยู่นะไปยัง
อ๋อยังอยู่นี่
ทำไมมันโง่จังอีกนิดนึง มึงอย่าบินลงต่ำสิไม่เธอเธอต้องเปิด
ขณะนี้เป็นเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีคุณพี่ไผ่ตื่นแล้ว ฉันไปรับประทานอาหารเช้าก่อนนะคะเดี๋ยวจะเก็บฟุตมาฝาก
Lady Jackie ค่ะ
มาลุกค่ะนี่ไงฉันดำเนินรายการอยู่เนี่ย
อ๋อเหรอ
มาค่ะคุณแจ็คกี้เพิ่งตื่นค่ะคุณผู้ชมไปค่ะอุ้ยนี่ไงเธอต้นมะปรางอุ้ยไม่ใช่
มะยงชิดอุ้ยเขาเก็บเป็นถุงๆได้เลยอะทุกวันเลยอะ
ดูสิคะนี่คือต้นมะยงชิด
เรากินที่ไหนอะที่นี่
ที่นี่ภูวัฒนาธานี เรามาดูอาหารเช้ากันดีกว่าค่ะเออผลไม้รากไม้เนาะ <laughs> มีไข่ดาวหนึ่งฟอง อ่า feel ปาร์ตี้สังสรรค์ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะวิ
อะไรอ่ะ
ข้าวต้ม
ต้ม
โอเคเริ่ม
มาแล้วค่ะตัวต้นเรื่อง
ตัวต้นเรื่องมา
อีกี้มันเป็นสกอยของจริงลูกเนี่ย
เหรอ
อืม ท้องด้วยเหรอ
ไปหรือเปล่าอ้วนหรือเปล่าเหรอ
ไปหาพี่แจ็คกี้เร็วให้มีคอนเทนต์เร็วไปนู่นนางงู้นวน
เร็วพี่ชอบแมวมานี่เร็ว
เออไป เลี้ยวซ้ายตรงไปเลี้ยวซ้าย
แล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ะหันกลับเลย
แม่เป็นสลิดอยู่นะ
ยกเว้นฉัน
อ๋อ
괜찮아.
괜찮아
อยู่ๆนะคะเราก็มาเจอคาเฟ่ข้างๆที่พักของเรา สวยงามมากๆ มีฝูงแกะที่กำลังจะ have a breakfast ตอนเช้า
แพะปะ
อะ
แพะหรือแกะ
แกะ
แกะ
แพะ
แพะไม่ใช่แกะ
แพะ
แกะมือ
ชื่อร้านว่าอะไรไม่รู้เนี่ย
ถ้าเป็นแพ้ก็แบบว่าต้องชอบคนไว้เขาแพ้หนู
ชอบคน ไว้เขาแพ้ แม่แม่แม่อยู่ที่คาง
โอ้แพ้ต้อง
ไม่มวนแกะขนมันจะมวน
มวนเหมือนท้องเราตอนนี้ปะมวนเหมือนท้องเราตอนนี้ปะสุดๆลงหนูดูสิผู้ชายมุ่งมั่นมาก
เห็นน้ำปุ๊บลืมลืมเพื่อนหมดโอ้ย
ชาติที่เราก็เป็นนางเงือกหรือเปล่า
ใช่
โอ้แต่ละ
ที่เนี้ยเอาตรงนะสวยเลยแบบสวยเลยถ้าไม่มีฝุ่นควันนะ
ข้างหลังนี้คือฝุ่นหมดเลยนะขาวๆเนี่ย
ไม่ใช่หมอก
โอ้ my god
แต่ตอนเนี้ยจะแสบตา
ตาหยีไม่ไหวแล้วว่ะ
เอาแว่นตากันแดดเมื่อวานไปไว้ไหนวะ
อ้าว
น้ำตกเหรอ
อ้าว
ตาจะปิดตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรเราใส่เลยตาเล็กๆอยู่ไม่บีตาเล็กอยู่ไปเลย
อืมเธอเธอเขาเขาแสดงความรัก เธอเขาเขาแสดงความรักกัน
ผมยอมตาบอดครับเพื่อให้แฟนผมตาสว่าง
ความรักทำให้คนตาบอดยายไผ่บอก
เขาไม่มีความรักอ่ะ
ก็ตาก็จะอย่างเงี้ย
มันจ้าซะเหลือเกิน
ฉันว่าฤดูหนาวอ่ะสวยเลยที่เนี้ย
หรือถ้าใครจะมาจัดงานแต่งงานเป็น feel แบบ garden
ตรงนี้คือสวยเลยจริงๆอันนี้ไม่จกตา
เพราะข้างหลังมันเป็นภูเขาคู่
วอนจังหวัดแพร่ทำอะไรแบบนี้บ้างได้ไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวเราจะลองเขียนไปที่อบตแพร่ดู
หรือทำเลยทำเลยดีกว่า
ได้อยากบอกคุณบุตรว่าบางทีซากุระก็ไม่ได้จำเป็นต้องไปดูที่ญี่ปุ่นเสมอไป
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า
ผักบุ้งแครอทยี่สิบบาทให้อาหารน้อง
น้องชอบกินแครอทเหรอ
น้องเป็นกระต่ายน้องชอบกินหญ้าหรือชอบน้องชอบอะไรมากที่สุด อ่าผักบุ้งเจ้าของรายการอ่อมเอเนจีติดลบ วันนี้เป็นแบบว่าไม่ส่งพลังให้ใครเลย เอาแล้วนี่ยังไปยืนร่มๆเลย
แม่มันเรียกเธอน่ะ
พี่ไผ่มานี่หน่อย
อุ้ยเธอตัวสีดำน่ารักมาก
มาให้หมดเร็ว
เออแม่อยู่นี่ลูกอ่ะรอรออุ้ยนุ้ยเหมือนละมุนเลยเบบี โดนช็อตโอ้โหโดนช็อต
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยตัวนี้มันน่ารัก
โน่นมานี่ลูก ที่สั่นไม่เลือก
ไหนย่าไหนย่า อยากกินย่า
ขอซื้อผักหน่อย
ถืออย่างเงี้ยถืออย่างเงี้ยแล้ววิ่ง
ไปนู่นลูก นู่นลูกนู่นเออนั่นนั่นว่ะเออ
ให้ทีละนิดทีเอ้ยทีละนิดทีเอ้ย
ยื่นไปข้างหน้ายื่นไปข้างหน้า
เออเจ้าของช่อง
ให้สั้นให้ยาวคะ
แล้วแต่ให้เลย
ให้ยังไงก็ได้ค่ะพอดีว่าน้องแกะไม่กัดค่ะ
อ๋อแกะไม่กัด
พี่แจ็คกี้ช่องเธอค่ะ
อุ้ยน่ารักมากพี่ไผ่ระหว่างแกะกับน้ำตาลอะไรน่ารักกว่ากัน
ช็อต
ทำไมเขามองกูอย่างนั้นนะ
ปล่อยหมดได้เลยค่ะอยากวุ่นวายค่ะ
น่ารักมาก
อ่ะให้น้องหน่อยให้น้องหน่อย
อาค่าที่เธออุ้ม
ว้ายที่รักน้องน้อง
น้องพี่
ที่รักน้องน้อง
น้องพี่ น้องพี่
คามือ
แป๊บนึงอย่าอย่าเสกอย่าเสก
ช่วยด้วยด้วยแล้วดูน้องพ้อยขาบนขาฉันเลยอ่ะ
ว้ายมาแล้ว
อ๋อที่เขาบอกมันจะกระโดดไม่ได้กระโดดอย่างนี้นี่เอง
เฮ้ยตัวเฮ้ยตัวขนฟูน่ารัก
แจ็คกี้ให้เร็วตัวขน
มันกระโดด
มันกระโดดช่วยด้วย มันวิ่งมาใหญ่เลย
เร็วเร็ว
เนี่ย มันยุ่งเหรอ เออได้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 วันนี้เออทำเป็นรักสัตว์เลยเป็นรูปหัวรูปหัว ดำเนินรายการค่ะดำเนินรายการก่อน
เห็นไหม
นู่นนู่นว้ายว้ายว้ายอย่ากัดตูด
อุ้ยฉัน
ไปไป นู่นว้ายอย่าเหยียบตีน
เอาเขาให้เด็กเด็ก
เออ
ไปนั่งสิให้มีวินัยหน่อย
โอ้ยน่ารักผู้ชายน่ารัก
นี่นี่พี่เขาจะบอกให้วิธี
หนึ่งซ้ายถือสูงไว้
อ๋อถือสูงสูง
ไม่งั้นมันจะโดดใส่เรา
อ๋อ
ต้องถือสูงเหรออ่า ตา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  เออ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 
นี่เขามีวิธีการให้โอ๊ยอย่าชน นี่อยู่นี่
เหนื่อยเหมือนได้ cardio
เหมือนได้ cardio กับแดดเที่ยงอ่ะ
พูดเหมือนแบบโอ้โหมันแต่ง
สุดๆชอบ
แจ็คกี้มาแล้ว
มึงถ่ายก่อนเลยค่ะมึงถ่ายก่อน
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วด้วย อยู่แถวนี้ขี้ขี้
สงสารชี
อุ้มดีๆสิ
ขี้เหรอหน้าลูก
อุ้มอุ้มแบบน้ำตาลเมื่อกี้สิ น้องร้องขอชีวิตมากเลยอ่ะ ปล่อยกู
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า
อยู่ดีๆก็มีคอนเทนต์
เออที่อิสยาคาเฟ่ใครที่อยากจะมาเที่ยวกำแพงเพชรนะคะที่นี่
ดีมากมีแกะให้เล่นมีคาเฟ่ให้กินแล้วก็มี เอ ที วี ด้วย
นี่เราไม่รู้เนาะ
อืม
ไม่งั้นเรามาตั้งแต่เช้าอะ
เสียดาย เออเรามาขับ เอ ที วี ขึ้นเขาคุณไผ่น่าจะ joy to the world อะ
Yeah
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ได้มาใหม่
ไปค่ะหิวค่ะ
เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกำแพงเพชร
ที่เออที่อร่อย
เป็นชั่วโมงกว่าจะถึงแต่เราไปเพราะยายโอ๊คบอกอร่อยลองดูค่ะว่าอร่อยไหม และเราก็มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดในกำแพงเพชรแล้วค่ะ
เอาแล้ว
แนะนำโดยคุณโอ๊คร้อน
อย่าคาดหวัง
ใจอย่าคาดหวัง
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
เทปใส่มูก็คือกินก๋วยเตี๋ยวนะตอนเริ่มแนะนำโดยคุณโอ๊คเหมือนกัน
หรอ
ใช่
เออ
ร้านพี่มินไงร้านก๋วยเตี๋ยวตาชัยสุโขทัยเสาชิงช้าอร่อยมากขึ้นพิกัดให้ด้วย
เออ สุดแซ่บ
บะหมี่ชากังราวในตำนาน
ร้านนี้นะคะด้วยความที่ชื่อก๋วยเตี๋ยวนายพล
ก๋วยเตี๋ยวชากังลาว
เขาเขียนข้างหน้าว่าก๋วยเตี๋ยวนาย
หมูสะเต๊ะนายพล
มันชื่อบะหมี่ชากังลาวชากังลาวมันคือชื่อเดิมของจังหวัดกำแพงเพชร
อืม
ชื่อว่าชากังลาว
จังหวัดชากังราว
จังหวัดชากังลาวก็เลยแบบเฉาก๊วยเฉาก๊วยชากังลาว
ก๋วยเตี๋ยวชากังลาว เป็นเฉาก๊วยของกำแพงเพชรหรอ
ใช่ที่มันดังๆเคยกินปะที่มันจะเป็นเฉาก๊วยหนึบๆอ่ะ
เคยเคยอร่อยอร่อย
มันเป็นโอท็อปของจังหวัดกำแพงเพชร
เราต้องกินเฉาก๊วยก่อนกลับบ้าน
เฉาก๊วยเออมีมี
ต้องได้กิน
เราเกี่ยวอะไรกับชาเคอรีน
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลย
แต่แค่ชาครีนมากินชากังลาววันนี้
อ่า
เออ มาเยือนชากังลาว
นี่คือชาเหรอ
ชาแต่สีไม่ออกเลยมึงแต่ข้างในเขามีชา
ชาใส
ชาชาอร่อย
จริง
เออไม่อันนี้
กลิ่นแกกลิ่นออกนี่เราต้อง
อ่า
เออมีกลิ่นมีกลิ่น
อืม อ่าสีส
ผู้ดีอังกฤษีุดๆ
ชาหรือสีสนิมสีชาหรือสีสนิม
ใช่ ใช่
แม่เอาลองเปิดใหม่ให้ดูใหม่
ทำไมนะ
สีชาเจ้า
ชาหรือสีกาอันนี้เป็นผู้หญิง
แม่มึงลองเปิดดู
อ่ะเราเปิดดู
ว้าว
สีชา
ก็ชาไปชา
สีชา
ไรเลย
เปิดให้พี่ไผ่ดูเอาพี่ไผ่เปิด
สีชา สีชา จะให้มะนาวและผักมาอย่างเต็มที่เวอร์
แล้วของเธอหรอ
ของฉันเป็นหมี่ยำ
อุ้ยเอาละ
เอาแล้วไง
ระทึกละ ว้าวปะ
ร้อนอ่ะร้อนอ่ะ
อร่อยไหม
คนกรุงเทพชอบ
ทำไมอ่ะ
หวานนำ
อ่า
เพราะว่ามือบีบมะนาว
แม่มันอร่อยขนาดนั้นหรอ
มันต้องกินแบบทั้งน้ำทั้งแห้งอ่ะเธอมันต้องแบบเทสแต่สำหรับแจ็คกี้คือชอบมะนาวค่ะ เอ๊ะลองชิมก่อนแบบแห้งอ่ะ
เรากำไรที่ไหน เมื่อก่อนเมื่อก่อน
เขาว่ากันว่า
ที่เนี่ยเป็นเมืองของเฉาก๊วยเฉาก๊วยชากังลาวก็เลยจะพยายามหาเฉาก๊วยกิน
เดี๋ยวดูซิว่ายายโอ๊กจะพาเราไปกินเฉาก๊วยที่ไหนเขาบอกว่าอยู่ต้นต้นโพต้นที่เจ็ด ต้นโพ
นี่
นี่ต้นโพเบาๆ
คือ นี่
แปลว่าเป็นที่เรื่องชื่อ
นี่นี่ร้านเต้าหวยชากังลาวพี่ไผ่ตรงนู้นป้ายเขียวๆ
ยังไง
เซเว่นกำแพงเนี่ยตอนเปิดใหม่ๆอ่ะเป็นเซเว่นที่ยอดขายดีที่สุดในภาคเหนือ
เพราะ
เขามีเซเว่นเดียวในกำแพงคนมาเลยมาลุมซื้ออยู่ที่เดียวเข้าใจปะมันเลยเป็นเซเว่นที่ยอดขายดีสุดในภาคเหนือ
แดดกำแพงเพชรคือ
จริงร้อนมากอ่ะ
นี่ขนาดมี พี เอ็ม สองจุดห้า ช่วยเราแล้วนะ
ซื้อเต้าหวยเชิญที่ร้านกาแฟจ้า
รับเฉพาะเงินสด cash only
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า
อันนี้เก็บไว้ได้นานไหม
อยู่ได้เจ็ดถึงสิบวันเจ็ดถึงสิบวันเฉาก๊วยห้าเต้าหวยหกแล้วกันฮะ ทำไมอ่ะคุณทำอะไรผิด
มาแล้ว
ออกไปข้างนอกกันไหมอ๋ออยู่ตรงนี้กันเหรอ
รีวิวสีเต้าหวย
หวาน
มีหลอดด้วยนะเนี่ย
อืม
ยังไง
นุ่มหนึบอร่อยตามมาตรฐานชากังลาวจ้ะ
รู้หรอมาตรฐานชากังลาวเป็นยังไง
ก็มันมีขายอ่ะเป็นถุงๆมาแถวบ้าน
ขิงสุด
ขิงสุดๆอ่ะเต้าหวยเต้าหวยว่าไง
อร่อย
มะพร้าวดีมาก อันนี้เรื่องจริงนะเนี่ย
อ่า
ใช่ไหม
ดี
ดี
มะพร้าวแบบกลิ่นมะพร้าวอ่ะเหมือนมะพร้าวปลอมอ่ะ
เอ้า
เพราะมันดีเกิน
มันดี
กลิ่นมันหอมเกินใช่ไหม
ใช่
ปลอมแต่จริง
จบ mission พิชิตชากังราวทั้งหมด
และตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้ว
ซึ่งดูจากยถากรรมของการแวะปั๊มต่างๆของเราทุกคนน่าจะเพลียกันมากๆเลยค่ะ
ก็เลยจะขออนุญาตไปในส่วนของการปิดคลิปอย่างเท่านี้ อย่าลืมนะคะทุกคน กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Lady Jackie ด้วย และ
ขอบคุณแขกรับเชิญอันแสนจะน่ารักของเราประจำคลิปนี้
คุณน้ำตาลพิจักขณาคุณไผ่พาทิตย์คุณโอ๊คอาร์ค่ะ ที่กำลังตั้งใจขับรถกลับกรุงเทพให้เรา ตามนั้นค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะกับ Lady Jackie Bye.